สวัสดีครับผมเซลแม็กนะครับวันนี้มาส่งมอบรถอีกหนึ่งคันเป็นลูกค้าเก่าผมด้วยแล้วเป็นลูกค้าที่แนะนำรถผมมาให้เยอะแยะมากมาย ดูแลกันมาตลอดนะครับ วันนี้มาออกรถเองแล้วรุ่นอะไรชื่ออะไรเดี๋ยวแนะนำให้นะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สุเมธปานทองคำครับ
วันนี้รับรถรุ่นอะไรครับพี่
Mu X 2022
MU-X 2022นี่เจ้าของตลาดนครทองนะครับเราไปออกบูธกันบ่อยเลยนะครับผมพี่บานแนะนำรถให้ออกรถให้ลูกค้ามาออกรถที่นี่บ่อยมาก
ครับ บ่อยมาก
เป็นแบบลูกค้า VIP ของเราเลยนะครับผม
ครับ
วันนี้รับรถของตัวเองแล้ว Mu X ถูกใจไหมพี่
ครับ ถูกใจครับ
ถูกใจมาก แต่งรถเรียบร้อย
สวยมาก
สวยมากสวยมากถูกใจใส่แม็กด้วย
ใช่
ตามโปรโมชั่นเลยแล้วก็เพิ่มในส่วนของยางที่เป็นยาง
นิโตะ
Nitto เลย Japan เลยนะครับถูกใจมากนะครับใครสนใจอยากออกรถ
ถูกใจมาก
Mu X แบบพี่บานแบบนี้นะครับหรือว่าออกกระบะอีซูซุติดต่อผมมาได้นะครับ
มาที่เซลแม็ก
มาที่ผมได้เลยได้เลยพี่ขอบคุณมากติดต่อผมมาได้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
โอเค ครับ ครับ